สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ผ้ายันต์พระพิฆเนศ หรือผ้ายันต์พระพิฆเนศวร คือเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง และความสำเร็จ ท่านสามารถจำได้ง่ายจากศีรษะท่าน ที่เป็นรูปลักษณะช้าง และตัวเป็นเทวดา พระพิฆเนศวร เป็นเทพผู้ฉลาดที่สุด และสามารถอวยพร ประทานพร ให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ลายยันต์นี้สำหรับผู้ที่มีอาชีพศิลปิน ดารานักแสดง นักร้อง และงานด้านช่างทั้งหลาย หรือผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ และความมั่งคั่งร่ำรวย การนับถือพระพิฆเนศ ย่อมประสบความสำเร็จ สมหวังดังปรารถนา ถือเป็นเทพเจ้าแห่งจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การงาน การเงิน หรือความรัก พระพิฆเนศจะช่วยปัดเป่าอุปสรรค แก้ไขปัญหาต่างๆ พระพิฆเนศเป็นเทพในศาสนาฮินดู และเป็นอีกหนึ่งที่พึ่งทางจิตใจของหลายๆคน ถือเป็นเทพเจ้าที่คู่กับคนไทยมาช้านาน มีความเชื่อว่าพระองค์นั้น จะช่วยปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวง ให้ประสบความสำเร็จ สมหวังดังปรารถนา เป็นมหาเทพผู้ทรงภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ บูชาง่าย จึงเป็นที่นิยมของคนในยุคปัจจุบัน วันนี้ก็พามาชมผ้ายันต์พระพิฆเนศ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ